สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยได้ยินแต่เสียง เออแพะแบะเนาะเฮ้ยนี่เนาะว่าแม่นแพะเนาะ อันนี้นะแบะ
เออแต่ตัวนั้นงาแพะเนาะ ตัวลายลายนั่นน่ะ งาแพะ งาเป็นปัญหา
คุ้นๆบ่พี่น้องเขามาหา ไปหาน้องชายบ่ได้มาหามื้อหนึ่งมื้อนี้ก็เลย
อืม
แวะเข้ามาหา อิหยังมะม่วง อันนี้ระวังรถไฟ รถไฟ รถไฟปืนปืน
โอเค ไผ่ปูนปูนจิกกระจักปูนปูนจิกกระจักจิกกระจัก
บ้านสับสน บ้านสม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 
ตอนทำ จิกกระจักปูนปูนจิกกระจัก
เขามาบ่ได้ไกลเด้อเขา
ตอนย้อนร้อยกระจักจิกกระจักปูนปูนจิกกระจักปูน
เดียวหนึ่ง มาก็เนาะ
จักปูน ปูนปูนปูน
ว่าจะเพิ่นสิอยู่หรือบ่โทรหาก็บ่ติด
ปูนปูนปูน บ่อยู่
บ่อยู่
อืม บ่อยู่เฮา
อยู่อยู่บ่เด้
บ่ฮู้
ปิ้ว
อยู่บ่บ่อยู่
ไป
จุ่มเป๊ะ
โอ้ยเละกว่าบ่อนเฮา
อืม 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 ดึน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 
อุ้มเอาน้องแทนพี่น้อง
ไก่น้อย ไก่
มาถามเบิ่งอาการน้องไผ่ว่าเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเจ็บตีนบ่ เจ็บตีนน้ำกัดตีนเพิ่นบ่ อู้
ไผ่
อู้
เบี้ยวไผ่เนี่ย
หาแท็กเฮ้ย
เนี่ย โอเค
อือ ดีนะใส่เกือบบูดมาเฮานะ เฮานะฮู้เลยพี่น้องเฮานะใส่เกือบบูดมา ใส่เกือบ เอิ้นดูค่ะเอาแท็กมานะ มาบ่ได้มา อันนี้บนข้างบนนอนเพิ่นพี่น้อง
กินยัง แกงไก่เชลกระหล่ำข้าว
แม่ปวดเหนียว
ประกาศข้าว
จืด แม่ พักอันนี้ก็กินได้แม่นตีมาป้า พักคมผ้าเอานะ
อี อิหยัง
พักคมผ้ามากินได้แม่นบ่
ผักขมมาไส มันเป็นแบบใด
โป๊กใหญ่ๆนะ
ได้ต้นนั้นน่ะ
ได้
นั่นทั้งหมดเลย
ได้ถ่ายคลิป
กินได้ผู้มากก็กินได้
ป้าจะเขาก็เลิกเขาก็เลิกกับมาเลย
ฮะ
เขาก็เลิกกับมาเลยมันอาบน้ำ
แม่ ปวดเหนียว
โอ้ยจุเฮาเลิกเว้นในมื้อนี่
เอ้ยเอ้ย
แม
สี่โมง
เอ้ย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 
่
แล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เอ้ยเอ้ย แท็ก
แม่ปวดเหนียว
ป้าถ่ายคลิป
ไปเนี่ย
ถ่ายก็ถ่ายรถ
ปวดเหนียว
โอ้มาบ่ได้ได้ที่นอนใหม่
สั่งมา
โอ้ยจักบาทน่ะนะ
ใบเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้ยอันเดียวก็คือของข่อยนั่นแหละข่อยเอามือนะ
ที่นอนไปแปรนะ
ข่อยซื้อนะร้อย ร้อยแปดเก้า
แล้วเก้าเก้า
ร้อยแปดเก้าอันนี้นะ
เอาไหม
จักขุดมันจักขุด
มากันเลย
เอานี่
เนี่ยเอาไปจักขุด
น้ำยา
มันจะยัง ทรงเฮาอ่ะ
ผลเด้ ผลหมด
เออ
ส่งแล้วก็สีตามพวกเช้าเลยนี่
บ่เฮ็ดละเฮ็ดได้เฮ็ดหลายเทื่อ
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ
เออ
ก็ให้งานจังนั้นเด้อมันจะสีตอนนี้นะแท็กเด้อ
เฮ็ดเอาหลายเทื่อ
โอ้ยมาสิลงเหงานบ่จังสิพ้น
อย่าเปิดอย่าเปิดมัน
สั่นแล้วก็มีแนวมีอันอันนะมีเตาพ่นน่ะอันนั้นแฮ่งก็ง่าย
เนี่ย
เฮาเลยเจอ
อันนี้มันก็เริ่มหายเลยป่ะแต่ว่าขีดซออันนี้ค่ะ
มันกัดตีน
ตื้อน้ำกัดตีนพากัน
น้ำกัดตีน
เมื่อวานนี้แห้งย่างมาได้เลยอันนี้ค่ะ
น้ำกัดตีน
แสบขนาด
และเอายาหยังทา
เราไปซื้อยามาให้เนี่ยจักยาทั้งนี้
อืม
ก็เราไปจ้ะ
แบบแปะๆนะแบบแบบมันมีอันยางทั้งลุ่มน่ะบ่มีอยู่
ยา
ยางในหัวสนมันนี่
ยายาน่ะบอก
บ่ที่นอนนี่มียางนะ
โอ้มีมีมี มีบ้างนะ
มีบ่ นานอันเดียวก็ของข่อยนั่นแหล้ว ข่อยเอาเมื่อเก็บเลยบาดนี่นะพอมามาอยู่พี่มันก็ได้นอนที่นอนใหญ่เด้
เจ้าค่ะ ถึงน้ำกับเจ้า
เขาจะได้คน
<laughs> อยู่ไส
เอาจาก พี่น้องเราแถวแถวแถวนี้มั้ง
เพื่อนเรา
ทำเท่าใด
เพราะว่าฟาร์มเขาน่ะมีคนงานสี่คนแล้วเขาอาจเขาอาจสิไล่ออกกันนะ
จักบได้ถามเรามีแต่ว่า มีคนงาน มีคนจะมาไหมมีคนงานจากมาไหมเหรอ มีต้องประธานถาม
แต่ค่ะ
แล้วมีหมดอยู่ซะเดี๋ยวนี้นะ
ก็มีอยู่
คือคือว่าสิไหลออก
ไปก็ไปว่ะ
ไปไสบัดนี้
จักเมื่ออยู่เพื่อน
เมื่อแล้ว
มีเงินค่ารถแล้วบ่
ใช้ค่ารถ
โอ้ยบ่มีก็มีเลย
มาใช้เงินค่ารถนะ
บ่มีจักบาท
จักเลย ติดหนี้ก็ไว้แล้วยังเซ็นแล้วยังจ่าย
ค่ายแล้วมันติดหนี้ได้
บ่ดอกเราก็เบิ่งงานอยู่เนาะ จังเลยเนาะป่าเนาะที่หูใจเขา
อืม เวลาพ่นนะพ่นเด้อตามกกเสาในเสื้อผ้าแนวออก
จอบไปพูดน้อยๆน้อยๆน้อยๆอะ
พ่น โอ้ยมันบ่ทันใจคือแนวพ่นแนวพ่นก็มีเฮ้ย มาผัดน้องๆแล้วงานแต่สี่โมงพู้นว่าซะ
คือเจ้าอะคือเฮานี่
เออ ข้อยเราก็แล้วงาน
เฮ้ยเฮานั่งเฮานั่งลิ้นน้ำนี่เฮาไปขา
รถทิ้ง
อีหยังอันนี้นะ
นั่งทางซอยเลย มื้อนี้หาลงมาซ่า
ได้หำบักมี่นี่หำ
เรียกมาปลูก
มึงเอาแม่น่ะ
อ้าบักมี่ยังคือสีงามแท้
หายังว่าจังในมือปลูกนะ เก็บในไว้
เออ
โอ้ยมันมีส้มน่ะ
สมบ่
แซ่บเด้อตอนมันดีมาชมอยู่แต่ว่าต้องให้แท็กแท็กเปิดหน้าป้าไว้บ่
มักสลีได้มาแต่ไส
ไม่ใหญ่เล่าให้ มื้ออื่นสิไปหาเก็บอันนี้ก่อน
เก็บหยัง
พวกหมักผิกมันยังมาไว้ก่อน
อยู่ไส
อยู่ในสวนเราเลย ในขางเฮือนเรา เราบอกก็เก็บมาเด้อหัวจีไข่เก็บ
แกงไก่กินกับข้าวหุงเลยสุดนี่
อืมเป็นไงบ้าง
สิแกงไก่
ตอนนี้บ่มี
อืมข้าวเหนียวบ่อยาก
บอกกินข้าวเหนียวเลย
อืม แกงไก่มันก็แซ่บแล้วผักอีตู่มีบ่
นี่ไปตู่
นี่น่าไป
นี่เนาะลืม
นะ
ก็เอาผักอีตู่มาใส่แต่ว่าแกงไก่
เรียนมังกบ
อืม ใส่ไปอีตู้ดิคักเลย
อืม
อันนี้นะ
โทรมาเอ้าบ่ได้อัน
นี่ค่ะ
สี่ชั่วโมงที่แล้ว อ้าวว่าโทรหาบ่ติดอยู่ไสออกไปข้างนอกแล้วบ่จักไปเบิ่งว่ะ
ตุ้ง
บ่โทรศัพท์หาขับไปเหตุงานหาบ่ได้เอาไปหาปะในห้อง
ตุ้งตุ้งตุ้งฮ่า เลย ดีแต่ตุ้งตุ้ง
แต่มื้อนี้เขาลงมาซ่าก็คือเขาถาทางเลยปกติลงมาก่อนแต่มื้อนี้เขาถาทางเลยบ่ลงมาปะเขาเลยถาทางเลย นั่งหลีน้ำดาวกันเลยนะคือเอาเอาหมอน้ำมาเอาแผ่นตะกี้นี่ค่ะ
ฮะ
หมอน้ำห้อนคอยว่างใครคอยถือมาอยู่บ่
เนี่ยเราก็ถาทางมาก่อน
จะอยู่ไหน
จังลงมาห้อง
ฮะ
มาทำ พากันมา
แม่น
โอ้แล้วงานไวโอ้ยซุเพิ่นพากันแล้วสี่โมง
เอาเข้างานบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่ง ตอนอย่างไฟดับ
เลือด
อันนี้ค่ะบอก
อืม
เลือด แม่ไม่เห็นเลือดอยู่นี่
เลือดนะอ่ะซื้อใหม่อีกแล้วบ่เนี่ยฮะ
อืม
โอ้ยเนาะให้กบปัญหาเพ่บ่
เอาใส่เลยบ่
ทางยังอันนี้นะ
ตั้งตั้งชิมก่อนเด้อ
บ่อาทางยังอันนี้เขา
ข้าวเจ้า
เขา เป็นเดือนแล้วก็เป็นเดือนผู้ใดชอบกินนะคะ
โอ้ยจัก
กินข้าว อันสองเทื่อต่อมื้อหนึ่ง
มือละสองเถื่อ มือสองข้าอับนะ
คือกันนั่นแหล้วมื้อละสองคาบเช้ากับแลง
อืมพอดีแล้วบ่
มันจืดอยู่
จืดก็ใส่ไปอีกเกลือน่ะน้ำปลาซีดลง
หลอดไฟผมไปใต้ที่หุ่งแค่หลอดไฟนะ
ปลาแดกหั้นน่ะ
เจ้าหาซิมแทน
หุ่งอยู่ได้
เนี่ย
แต่เจ้าแซ่บข้อยก็แซ่บแล้ว
แล้วจะตีคอยจะให้คนหมักตีส